โทรเอิ้นหมู่ไปลากให้นะคะ แต่ว่าซั่วสิขึ้นค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งติดเลิกแฮงแล้วก็ดินมันเหนียวคักนะคะ มันโล่งคักนะคะ มันมื่นพร้อมนะคะ บวกกับฝนตกมาอีกนะคะ บวกกับฝนตกด้วยนะคะ เกือบแม่นขึ้นบ่ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่ บัดนี้ฉบาก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เมื่อวานนะคะ เจอกันวันนี้เนาะ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ วันนี้ที่วันที่สิบแปดนะคะ เอานะคะ ลงของน้องเมยาแล้วเดี๋ยวฉบาสิติดอ่าต่อไปจะลงเลขอ่าเลขดับของเซียนดือด่านให้สำหรับล่างนะคะ ตัวตรงเนาะอ่าแล้วก็ไปกลับล่าง แล้วก็ของต่อไปก็จะเป็นของพ่อกล้วยนะคะ คือฉบาสิอัปเดตต่อเนื่องเลยมื้อนี้นะคะรอติดตามกันทางช่องภูผาชาแนลหรือว่าฉบาพารวยนะคะ ลงทั้งสองช่องเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ติดตามรับชมได้แล้วก็ทางเพจฉบาพารวยแฟนเพจในเพจก็ลงให้เด้อนะคะ ติดตามฉบาไว้ได้ทุกช่องทางค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะ บางคนก็ว่า คือบ่เห็นนะคะเมื่อวานนี้ฉบาอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ของป้าแววเพิ่นมาคอมเมนต์จนวันที่สิบเจ็ดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหัวแต่มาเห็น อ่ามื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเป็นหยังคือหัวแต่ลงคลิปว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหัวแต่เข้ามาพ้อนะคะ ซึ่งของป้าแววฉบาลงตั้งแต่แปดโมงเช้าวันที่สิบหกนะคะ ของป้าแววเพราะว่ามันเข้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่ค่ะแล้วเพิ่นมาเห็นคลิปวันที่สิบเจ็ดนะคะ เพิ่นก็เลยว่ามาลงตอนนี้แล้วสิมาทันอีหยังประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เกษตรฉบาเฮ็ดจั่งใดนะคะฉบาลงก่อนหวยออกอยู่นะคะฉบาบอกให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ หรือว่าติดตามฉบาทุกคลิปมันสิได้เห็นนะคะ อันนั้นฉบาก็ช่วยเหลือบ่ได้เด้มาเห็นหลังหวยออกนั่นนะคะ แต่ว่าคลิปเฮาลงก่อนหวยออกนะคะ แต่ว่ามาเห็นหลังหวยออกนี่ฉบาก็ช่วยหยังบ่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าอยากเห็นหรือว่าอยากได้จริงๆก็ต้องติดตามเบิ่งทุกคลิปทุกแนวทางของแต่ละเซียนนะคะเฮาสิได้บ่พลาดโอกาส เป็นหยังคือว่าให้เบิ่งทุกคลิปทุกเซียนนะคะพอเราเบิ่งทุกคลิปทุกเซียนแล้วเราเอาไปนำไปวิเคราะห์นะคะเรามีโอกาสที่สิถูกนี่ห้วยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะนำหลายๆเซียนไปวิเคราะห์ไว้อ่ะมาเบิ่งของน้องเมย่ารอบที่แล้วจับคู่ให้บ่ถูกน้องจับมีเจ็ดเจ็ดค่ะ ออกแปดเจ็ดอ่ะบ่เป็นหยังติดตามเลขติดน้องต่อเลขวิ่งกับเขาเลขติดกับเขานะคะ เดินดีนะคะ ยังเดินดีเดินยาวนะคะ ผู้ใดที่ว่าเอ้าคืออยากได้แทนแนวทางเลขติดของน้องเมย่านะคะ นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่เดินดีเดินยาวมากนะคะ ผู้ใดติดตามนะคะ อันนี้ฉบาเอาไม่เบิ่งแต่เฉพาะอ่าเดือนมกราซื่อเด้ที่จริงสูตรนี้ของน้องนะเดินดีมาตั้งแต่ช่วงเดือน เดือนตุลาปีหกเจ็ดนะคะยังพันละหลุดอยู่ค่ะยังเดินยังเดินมาเรื่อยๆนะคะถามว่ามันมีโอกาสที่สิหลุดบ่มันก็มีเหมือนเดิมหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าถามว่ามันสิหลุดงวดใดก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะไม่รู้ว่าจะหลุดงวดไหนนะคะแต่ว่าที่แน่ๆแนวทางตัวเลขที่เฮาได้มานั่นนะคะก็ไปตามสูตรตามแนวทางของน้องนะคะซึ่งตอนนี้มันเดินดีเดินยาวอยู่ทุกคนกะช่วงนี้ก็บอกง่ายๆเก็บเกี่ยวเอาค่ะนะคะผลผลิตเฮาก็เก็บเกี่ยวเอานะคะอ่าถามว่ามันสิมีตอนที่หลุดบ่มีแน่นอนค่ะตั้งแต่ฉบาเฮ็ดช่องมานี่อ่าโอ้เสียงรถก็ดังแฮงเนาะเอออยู่ห้องติดถนนก็จั่งซี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่รบกวนแหน่เด้อเสียงรถเสียงลากะดังนะคะถามว่ามีโอกาสสิหลุดบ่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบ่มีดอกว่าสูตรใดสิบ่หลุดนะคะแต่ละคนคนนะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าแต่ละสูตรสูตรไหนจะเดินดีเดินยาวประมาณนั้นล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะมื้อนี้น้องจับคู่แนวทางตัวเลขมาให้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จับคู่มาให้เลยนะคะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งชุดจับคู่นำกันพร้อมนะคะเดี๋ยวฉบาเขียนตัวนี้ให้ก่อนเนาะอ่างวดวันที่หนึ่งเนาะมันเนาะหนึ่งมิถุนายนเนาะอ่าหกแปดอ่ะเอาไปเขียนกันไปยังสี่ละทุกงวดเก็บสถิติไปเรื่อยๆนะคะก็เหมือนกับสำนักอื่นถ้าเขาฉบากะกากับอากะเข้าขีดถือผิดกะกากบาทไว้นะคะฉบากะยังเก็บสถิติไว้ให้เบิ่งอยู่นะคะเอารอบนี้ของน้องเมย่านะคะเลขติดสี่เจ็ดศูนย์ได้ตัวเก้าค่ะสูตรของน้องมารอบนี้ได้ตัวเดิมค่ะนะคะได้ตัวเก้าตัวเดิมเด้อคุณพ่อคุณแม่อ่าเดี๋ยวฉบาเสียวแค่ให้แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอปีละเดี๋ยวถ้าแคปพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวฉบาเขียนให้มันแล้วก่อนเนาะเดี๋ยวสิว่าฉบาบังอีกเด้นะคะบางคนก็โอ้ยบัดเวลาสิแคปหน้าจอยามใดก็เอามือมาบังโอ้ยบัดยามฉบาบ่มือบ่มาบังนี่ก็บ่พากันแคปหน้าจออ่ะน้องเมย่านะคะอาฉบากะขอบคุณขอบคุณน้องเนาะน้องกะให้แนวทางกับฉบามานี่ห่วยจะเข้าปีห่วยสองบ่ค่ะปีปีหกหกเจ็ดเบิดปีปีหกแปดมาช่วงเนาะสองสองปีค่ะจะเข้าสองสองปีนี่แหละนะคะที่น้องให้แนวทางมาแล้วก็ห่วยเป็นแห่งว่าเป็นที่ชื่นชอบของ เอฟ ซี นะคะซึ่งน้องก็เก่งของน้องนะคะในแนวทางของสูตรคำนวณอ่ะล่างอย่างเดียวเด้อเลขวิ่งน้องก็มานะคะแต่ว่าเลขวิ่งฉบาบ่ได้เก็บสถิติตั้งแต่แรก นะคะ แต่ว่าเลขติดเก็บ เหมือนกันกับซองอ่า เอ่อเลขมีที่มาจากเมืองเลยฉบาลงไปสงสัยเพิ่นสิเป็น เอฟ ซี เก่าเอ้ย เอฟ ซี ใหม่ เพิ่นว่าคือบ่เห็นคันว่าเข้าดีคือบ่เห็นสถิติยาวเหมือนแบบคล้ายๆของน้องเมย่าจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็เข้ายาวอีหลีเดะอ่าในแปดงวดหลุดงวดหนึ่งเนาะที่ฉบาลงให้ทุกคนน่ะ แต่ว่าผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ฉบาตัวยงจริงๆนะคะ ที่ติดตามเบิ่งฉบาทุกคลิปนะเพิ่นสิรู้ว่าเลขมีที่มาจากเมืองเลยนะมันเข้าดีแม่นบ่ค่ะ มันเข้าดีอีหลีเนาะมันหลุดไปงวดหนึ่ง นะคะ แล้วมันก็กลับมาเข้า สงสัยเพิ่นสิเป็น เอฟ ซี ใหม่นะเพิ่นคอมเมนต์ฉบานะ คันว่าเขาดีคือบ่เห็นสถิติประมาณนี้คือเห็นแต่งวดที่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฉบาลงเลขมีจากอ่ามีที่มาจากเลยเพราะว่าคือเห็นแต่ลงงวดที่ผ่านมาสินะ ฉบาก็เลยว่าสงสัยสงสัยบ่แม่น เอฟ ซี ตัวยงฉบาแล้วนะคะ เอ้านะคะ มาเบิ่งกัน ไปตามสูตรตามแนวทางนะคะเด้อ บัดนี้ฉบาสิมาอธิบายไปฟังว่าสองหนึ่งนี่มาจากไสคือบ่มีเลขติดนะคะ เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟัง บางตัวนี่บ่ชนกับเลขติดก็มีนะคะ แต่ว่าจะมาอธิบายให้ฟังทีหลัง เดี๋ยวเขียนขออนุญาตเขียนก่อน อ่ะ มาเบิ่งนำกัน เป็นหยังนะคะ เลข อ่า ศูนย์นี่ก็ติดศูนย์ สี่นี่ก็ติดศูนย์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแปดหนึ่ง สองหนึ่ง นะคะ แปดหนึ่งกับสองหนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่ในชุด อ่า ตัว ตัวเลข เลขวิ่งของน้องนะคะ มันก็มีหนึ่งนำนะคะ เหมือนน้องมาจับใส่หั่นล่ะนะคะ หนึ่งสี่เนี่ย นะคะ แล้ว แล้วสองสี่นี่ก็อีกสูตรหนึ่งว่าง่ายอีกสูตรหนึ่งของน้องนะมันชนไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ แต่ว่ากำลังเจ็ดของน้องนั่น อ่า น้องบอกแค่ว่าว่าเจ็ดของน้องน่ะที่จริงมันอยากติดดับ น้องก็เลยบ่จับคู่ติดเจ็ดให้ แต่ที่จริงอีกสูตรหนึ่งของน้องน่ะมันมีติดเจ็ด แห่งว่าชนเจ็ด นะคะ อีกสูตรหนึ่งของน้องน่ะมันชนได้เจ็ดนะคะ แต่ว่า น้องว่าเจ็ดมัน มันอยากติด มองง่ายๆมันติดดับนะคะ แต่ว่ามันดับชนเด่น แต่ว่าน้องก็บ่จับให้ดอกค่ะ น้อง น้องบ่มัก น้องว่า หรือมันสิมาอีกอยู่บ่พี่ฉบา แต่ว่าหนูบ่มัก คือน้องไม่ชอบนะคะ เอามาเบิ่งนำกัน บัดนี้ตัวเน้นของน้องนะคะ น้อง มักไปที่สองสี่ หนึ่งสี่นะคะ ไอ้ตัวที่น้องมักนะคะ ทุกคนมักนำน้องบ่บ่มักก็เอาเลขติดน้องไปจับคู่เอง หรือว่าไปใส่เลขเจ้าของหรือว่ามีเลขดีๆเด็ดๆที่ว่าบ่พลาดก็มาใส่ของน้องได้เนาะเอาแคปหน้าจอบัดนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นะคะ ของน้องเมย่านะคะมักบ่ชอบบ่บ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อแนวทาง มันมีเขามีหลุดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอาเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฉบับจะขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องไปก่อน เจอกันคลิปหน้ากับแนวทางเลขดับนะคะ ประหยัดต้นทุนได้ดีมากนะคะยังดับอยู่ดับจริงนะคะ ผู้ใดบ่มักเลขดับงดดราม่ากองสลากคนใส่ไปเบิดทุกลูกค่ะลูกบอลนะคะอ่าแต่ว่าเฮาให้สำหรับคนที่มักนะคะย้ำเลยว่าให้สำหรับคนที่ชอบในแนวทางเลขดับผู้ใดบ่มักอย่าเข้ามาเบิ่งค่ะอ่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ